สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆพบกับผมม่อนสุภกรในช่องม่อนคลาสสิกนะครับ ก็กลับมาพบกับพี่ๆครับเป็นประจำวันนะครับ ก็วันนี้ได้พระขุนแผนมานะครับ หากจะกล่าวถึงพระที่เป็นผงพรายนะครับ ต้องอันนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ หากเราจะกล่าวถึงพระขุนแผนผงพราย หรือวัตถุมงคลที่นำผงพรายหรือเป็นดวงจิตดวงวิญญาณของอ่า ของมนุษย์เรานี่แหละครับพูดตรงๆนะครับมาอัญเชิญมาสถิตอยู่ในวัตถุมงคลนะครับ ถ้าเป็นพระ ทางกรุงเทพก็จะทางกรุงเทพก็จะเป็นพระปิดตาวัดโพใช่ไหมครับก็จะเป็นพระปิดตากระดูกผีของวัดโพนะที่มีชื่อเสียงเป็นอย่างมากในตอนนี้นะครับ หากจะกล่าวเป็นในรูปแบบลักษณะของพระขุนแผนที่มีชื่อเสียงของประเทศไทย ก็ต้องเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ใช่ไหมครับ สำหรับช่องของผมเนี่ยก็จะนำมาเผยแพร่บารมีอยู่สองรุ่นด้วยกันเป็นหลักๆนะครับสองรุ่นด้วยกันเป็นหลักๆเนื่องจากเป็นพระที่อยู่ในภาคอีสาน ก็จะเป็นพระขุนแผนพรายแม่ศรีนวลของหลวงปู่หาสุภโรแห่งวัดป่าสักวัน อำเภอสหัสขันธ์จังหวัดกาฬสินธุ์และที่อยู่ตรงหน้านี้นะครับและที่อยู่ตรงหน้านี้ก็คือพระขุนแผนพรายมหาภูตครับ พระขุนแผนพรายมหาภูต แห่งจังหวัดศรีสะเกษ สำหรับประวัติการอธิษฐานจิตปลุกเสกผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกพี่ๆก็แอดเข้าไปเออไม่ใช่แอด <laughs> พี่ๆก็ย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับย้อนกลับไปรับชมกันได้นะครับผมจะผมจะปักหมุดไว้นะครับเป็นคอมเมนต์ปักหมุดสำหรับประวัติวัตถุมงคลรุ่นนี้ พิธีการอธิษฐานจิตปลุกเสกนั้นเข้มขลังจริงๆโดยเกจิคณาจารย์ที่มีชื่อเสียงของภาคอีสานใต้ไม่ว่าจะเป็นศรีสะเกษยโสธรนะครับเป็นพระที่มี พุทธาคมที่เข้มขลังนะครับผมเชื่ออย่างนั้นและมีผู้ที่นิยมศรัทธามากมาย นะครับ วันนี้มีหนึ่งองค์ที่เป็นที่อยู่หน้าปกในในคลิปก็คือเป็นองค์นี้นะครับ เป็นองค์นี้ถือได้ว่าเป็นเท่าที่ผมสะสมแล้วก็ที่เปิดให้เช่าบูชาเนี่ยนะครับผมว่าองค์นี้พระพายพิมพ์ทรงพลใหญ่องค์นี้ เข้มขลังมากด้วยมวลสารนะครับดูครับดูมวลสารแน่นๆเลยนะครับนะครับผมนะครับ นี่นะครับ กว่าจะไปเช่ามาได้นะครับต้องนะครับ นี่ครับ องค์นี้คือมวลสารแน่นมากนะครับที่ที่ผมได้มาใหม่นะครับย้ำนะครับหากผมได้มาใหม่เนี่ยผมก็จะนำมาทำคลิปดูอย่างนี้นะครับเพื่อเพื่อที่จะหนึ่งละเป็นการเผยแพร่บารมีของเผยแพร่ประวัตินะครับเผยแพร่ประวัติของวัตถุมงคลด้วย และก็หากจะมีพี่ๆที่สนใจที่ชื่นชอบพระขุนแผนผงพรายเช่นเดียวกันอยากจะเก็บสะสมอยากจะนำไปเช่าบูชานะครับเป็นพรายแทนคุณให้โชคให้ลาภตามใจเราปรารถนานะครับตามแต่ผู้ที่จะบูชาและอธิษฐานนะครับพี่ๆในการสร้างครั้งนี้นี่คือพิมพ์เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ดูครับดูมวลสารนะครับ นี่คือมวลสารผงพรายแท้ๆนะครับ นี่มีความชัดเจนในเรื่องของอ่าผงพรายนะครับพี่ๆดูครับ เท่าที่ผม สะสมมาก็องค์นี้แน่นมากครับแน่นจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่เชื่อนะสำหรับผู้ที่ศรัทธาและก็ชื่นชอบเก็บสะสมนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลองค์นี้ผมบอกเลยว่าสวยมากสุดจัดจริงๆครับจัดด้วยมวลสารจริงๆครับ ดูครับ นะครับ พี่ๆไม่ต้องห่วงนะครับมีพิธีพลีมวลสารอย่างถูกต้องตามตำรับตำราของพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายอีสานใต้นะครับก่อนที่จะทำอ่าก่อนที่จะทำวัตถุมงคล หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับ องค์นี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้หมายเลขหนึ่งเจ็ดมีความสวยงามมากนะครับมีความสวยงาม เข้มขลังจริงๆครับเห็นมวลสารและเข้มขลังจริงๆนะครับ ดูครับ นี่ครับนี่คือพระพักตร์ของพระนะครับ นี่ฮะนี่คือโหสุดยอดจริงๆนะครับนี่คือสุดสุดๆของมวลสารจริงๆเลยนะครับพี่ๆนี่คือสุดๆของมวลสารเนี่ยก็คือองค์นี้เลยนะครับก็คือองค์นี้เลยนะครับ ยังไม่เคยเจอมวลสารที่ชิ้นแบบชัดเจนแล้วก็มากขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับ มีความสวยงามจริงๆนะครับ อ่าพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่นะครับ พิมพ์นี้เป็นพิมพ์ทรงพลใหญ่ อย่าลืมนะครับประวัติพระการอธิษฐานจิตปลุกเสกก็อ่านเนื้อหามวลสารได้มาจากไหนอย่างไร ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะครับ ผมจะฝากไว้ในคอมเมนต์แรกนะฮะอยากให้เห็นชัดๆนะครับ ไม่ต้องดูเยอะเลยครับนะครับดูง่ายๆเลยนะครับดูแบบง่ายๆเลยนะครับองค์นี้นะครับสุดยอดจริงๆนะครับสวยมากนะครับนะครับ เพิ่งได้มาวันนี้เลยนะครับตามบูชามาได้นะครับ <laughs> นะครับผมขนาดผมบูชามาได้ผมยังดีใจขนาดเลยนะครับอยากให้ถึงตอนเย็นเร็วๆจะได้ลงคลิปนะครับเพราะว่าอยากให้พี่ๆที่ชื่นชอบเหมือนกันเนี่ยได้รับชมนะครับผมเชื่ออย่างนั้นนะครับผมเชื่อว่ามีพี่ๆที่ศรัทธานะครับแล้วก็ถ้าเรียนตามตรงราคาค่านิยมก็ยังไม่สูงมากนะครับยังไม่แบบ อ่าเป็นราคาหลักล้านของหลวงปู่ทิมเนาะนะครับถ้าเป็นพระขุนแผนผงพรายกุมารเนี่ยถ้าเป็นหลวงหลวงปู่ทิมเนี่ยต้องว่ากันที่หลักล้านนะครับอันนี้อันนี้คือเรื่องจริงนะครับเราพูดเรื่องจริงกันนะครับนะฮะแต่ของเราราคาค่านิยมก็ยังพอซื้อหากันได้นะครับ แต่ถ้ารูปทรงของพระถ้าสวยๆถ้ามวลสารจัดเต็มเนี่ยนะครับก็ต้องนะครับค่อยทักมาคุยกันนะครับ ช่องทางการติดต่อของผมเนี่ยศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ สี่ แปด ศูนย์ แปดเป็นเบอร์โทรของผมนะครับดูครับนะผมถ่ายแบบธรรมดาธรรมดาไม่ได้ปรับแสงนะครับง่ายๆนะครับชัดเจนนะครับดูครับ องค์นี้คือสวยงามจริงๆนะครับ และอีกองค์นี้ก็เหมือนกันนะครับนะเหมือนกัน ไม่ต้องส่องเยอะเลยนะครับนะครับเป็นมวลสารครับดูครับ ชัดเจนด้วยมวลสารนะครับ แล้วก็ต้องแน่นด้วยพุทธคุณของเกจิคณาจารย์ที่อธิษฐานจิตปลุกเสกนะครับดูครับดูมีมวลสารติดที่พระเนตรของพระด้วยนะครับเห็นไหมครับ โอ้โหองค์นี้ยิ่งเพิ่มความสวยงามเข้าไป ยิ่งเพิ่มเป็นพุทธศิลป์ให้กับวัตถุมงคลนะครับ ส่วนด้านหลังนี้นะครับ นะครับ ไม่ไม่ได้แตกหักนะครับเนื่องจากวัตถุมงคลนี้เป็นเนื้อเนื้อว่านนะครับ วัตถุมงคลนี้เป็นเนื้อว่านนะครับถ้าปั๊มออกมาแล้วนำไปผึ่งแดดหรือตากให้แห้งเนี่ยเนื้อว่านนะครับไม่ได้ละเอียดเหมือนเนื้อผงใช่ไหมครับพี่ๆเราลองคิดตามผมนะครับคิดตามผมเนื้อว่านไม่ได้ละเอียดเหมือนเนื้อผง ในเมื่อเนื้อว่านนั้นแห้งเกิดความแห้งเกิดความเซ็ตตัวเนี่ยวัตถุมงคลเนี่ยอาจจะมีร้าวบ้างรานบ้างแต่ไม่ใช่แตกหักนะครับแค่ร้าวเฉยเพราะว่าเนื้อหามวลสารพอปั๊มเสร็จแล้วนะครับนำไปตากแห้งครับแห้งแล้วอาจจะเกิดการหดตัวสักนิดหนึ่งครับแต่ว่าก็ไม่เป็นไรไม่ทำให้พระเสียหายนะครับผมเรียนตามตรงเลยว่าไม่ทำให้พระเสียหายนะครับ เนี่ยดูครับนี่ฮะ ดูครับ โอ้โหมวลสารจัดเต็มครับดูห่างๆครับดู <laughs> นะครับ องค์นี้ติดมวลสารอยู่ด้านหน้านิดหน่อยนะครับ แต่ว่าก็เป็นพระรุ่นเดียวกันองค์นี้เป็นพิมพ์พรายกุมารพิมพ์พรายกุมารองค์นี้พิเศษมากตะกรุดสองดอกนะครับหายากนะครับตะกรุดสองดอกนะครับตะกรุดสองดอกหายากครับ เลขสวยด้วยสามแปดเก้าครับ สามแปดเก้านะครับตะกรุดสองดอกด้วย ตะกรุดสาริกาสองดอกนะครับ ก็ยิ่งเพิ่มความเข้มขลังให้กับวัตถุมงคลนะครับโดยเฉพาะ เนื้อหามวลสารนะครับ เห็นไหมครับพี่ๆอันนี้พิมพ์พรายกุมาร สำหรับพระรุ่นนี้พิมพ์พรายกุมารผมมีเลขหนึ่งด้วยนะครับยังอยู่กับผมนะครับมีเลขหนึ่งด้วยนะครับ <laughs> นะครับหนึ่งไม่มีสองนะครับพี่ๆและอีกหนึ่งองค์ครับนี่ครับ นี่ครับนี่มวลสารจุกอกเลยนะครับชัดเจนมากนะครับ ดูครับ นี่ครับหมายเลขแปดสองห้านะครับแปดสองห้า เป็นวัตถุมงคลที่ มีความสวยงามทางพุทธศิลป์นะครับและแฝงไปด้วยความเข้มขลังอยู่ในตัวนะครับแฝงไปด้วยความเข้มขลังอยู่ในตัวผมเชื่ออย่างนั้นนะครับพี่ๆผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ ดูครับดูอีกครั้งนึงครับพระองค์นี้นะครับ เนี่ยพระเอกของคลิปนี้เลยนะครับ ดูครับสวยงามจริงๆครับไม่มีครับหาไม่ได้นะครับหายากมากสำหรับวัตถุมงคลที่เป็นผงพระผงพรายที่ชัดเจนนะครับพี่ๆนะครับ อันนี้พี่ๆต้องใช้วิจารณญาณนะครับขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมสำหรับผู้ชื่อผู้ที่ชื่นชอบจริงๆนะครับสำหรับผู้ที่ สะสมนะครับสายพรายนะครับสำหรับผู้ที่ค้าขายนะครับมีธุรกิจนะครับก็อธิษฐานถึงพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่ท่านอธิษฐานจิตปลุกเสกวัตถุมงคล อธิษฐานหาถึง พ่อพรายแม่พรายที่สถิตอยู่นะครับขอให้ค้ำชูขอให้ดลบันดาลโชคลาภทรัพย์นะครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อเป็นกำลังใจให้เราดำเนินชีวิตในการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ ผมเชื่อได้ว่าช่วยได้ไม่มากก็น้อยนะครับช่วยในด้านจิตใจนะครับ วันนี้ขอให้ค้าขายดีๆนะอ่า วันนี้ขอให้มีลูกค้าเยอะๆนะครับนะครับผมเชื่อได้ว่าแค่เราอธิษฐานก็เกิดความสุขในใจนะครับอ่า นะครับพี่ๆนี่ครับ เลขหนึ่งเจ็ดด้วยนะครับ โอเคครับ วันนี้เราพบกันเท่านี้นะครับพี่ๆหากชอบอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับ สวัสดีครับ